สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสะพรกะ ยังที่อยู่บ้านเกิดพ่ออยู่เนาะยังอยู่ที่บ้านเกิดพ่ออยู่พี่น้องว่ากลับไปกลับมาอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาตีสามเราก็ตื่น ตื่นมาสวยเพิ่นนึ่งข้าวล้างถ้วยล้างจานตอนเพิ่น อันที่เพิ่นกินตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมของอึกทึกอยู่แล้วก็ นึ่งข้าวไปนำล้างถ้วยไปนำเรียบร้อยแล้วพี่น้องทีนี้ก็สิไปพาเบิ่งว่าเฮ็ดหยังแหน่ตอนเช้าเนาะ ตอนเช้ามื้อผูกแขนนะพี่น้องเพราะว่าสายๆจักหน่อยแขกคนมาต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ดึกๆอันนี้ก็สิเป็น หวดข้าว ข้าวที่เพิ่นนึ่งไว้แล้วเนาะ ต้องลุกนึ่งเตรียมไว้แต่เช้าพี่น้องเพราะว่าจักหน่อยแขกคนสิมาเนาะ
เออหัวข้าไม่เด้อ เออเอาตัวผ่านนะแล้วก็ใบขี้หู
จักยังหรือว่าของ
ย่างไปเย็นนะแม่เราอยู่กับป้า ซ้อนมัน
เพิ่นก็กำลังตำกระเทียม แล้วก็สิเป็นตะไคร้พี่น้อง เพิ่นสิใส่นำหม้อนี่เนาะหม้อกระดูกงัวพี่น้อง
พอแล้ว
แล้วก็ปรุงรสดีเนาะ
อืมยังบ่เห็น บ่พอเลย พอไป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  ไว้เจ้าประเภทนั้นลูกเจ้า
เพิ่นปรุงแล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดให้สุกบัดนี้เนาะ
แม่ตะขีนเฮ็ดไว้
ไว้เนี่ยแต่แซ่บแซ่บแม่พี่เห็น
ทางนั้นก็ซอยซี้นอยู่พี่น้อง
แซ่บแซ่บก็ได้ได้ชุกละกีนได้ก็พอแล้ว
ปรุงหมดแล้วก็ยาเลยเนาะแซ่บแซ่
ส่วนส่วนลายแล้วไว้ละกิโลเพิ่นบ่เวียดก็ไว้ละก็กิโล เฮ็ดชมพอมีนี่เนี่ยเฮ็ดได้ได้จ้ะ ใช่ชมมีแซ่บแซ่บจ้าแล้วคือเดียวกันนะกับปุ้นเนี่ย
ทางนั้นเขาครัวละบงงัวแต่ก็คือนี่แบบ
ใช่ใช่ไหม
คั่วแต่ หมูแปะกับหมู
นะว่า
แล้ว
กำลังปรุงเครื่องอยู่พี่น้อง
คือบ่ได้ยินแต่ดอกเสียงหมาเห่า
หมาเทท่านเฮาคนบ่ทันได้นอน
ไม่ได้ติกเตนั่นบ้าจ้ะวะ
ไม่ได้ติ๊กเตเลย
หืม
ฮะ
ห้าติ๊กเตเลย
แม่แข็งกินเดี๋ยว
ตามเลย
จะเอากระซ้ามาไหมคะ
จามจะเด็ก
กระซ้าน้อยนะไปเอาซีนะ
อย่าลืมนะบีมันอยู่แต่ตอนนั้นผมเนาะ
เออเมื่อคืนนี่ลืมได้บีตัววาน
อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะตั้งอันที่เตรียมไว้ให้แขกเลยพี่น้อง
บานนั้นก็ยังเซฟเอาไม่ได้
สายๆหน่อยแขกคนก็มาก็ย่อเข้าเพิ่นเนาะแล้วก็สิมีพิธี ผูกแขนนั่นแหละ
เอามาหมดนั่นน่ะมือคือตื้นช่วยตัว
นี่รถ
มี จัก
เอาจักตัว
มีจักเวียก
น่าสิเป็นหม้อน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
ตื่นเด็กได้เหมือนนอนก็นอนเด็กอีก
นอนเด้อกระตุ้นเด้อ
ข้าว
จะเที่ยงคืน
สิเป็นบ่อนล้างถ้วยล้างจานบ่อนเราล้างไปแล้วเนาะ
ดาวไพ่ได้กันสิบเอ็ดโมงไปหนูจะนอนก่อนแม่หน่อยนึง
นี่สิเป็นของที่เตรียมไว้แหละพี่น้องพวกถ้วยบ่วงพวก ผักเนาะ นี่เด้ อยู่นอกก็มีอีกตะกร้าหนึ่ง มันสิเป็นพวกผักพวกอัน มะนาวมะเล่นเพิ่นล่ะพี่น้อง ไปเตรียมใส่ในลาบในก้อยเนาะ ก็สิมีครบทุกอย่างแหละต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะ มีวันครัว ด้านในอีกก็อันนั้นสิเป็นนั่น โถใส่น้ำข้าวปุ้นเพิ่น หลังจากที่ช่วยเวียกเพิ่นตอนเช้าแล้วก็ตอนนี้ก็แจ้งแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ ต่อไปก็คือสิแขกคนมาแล้วก็สิผูกแขนเพิ่นบัดผูกแขนเพิ่นแหละเนาะพี่น้องจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ข้อยก็ กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวสิไปอยู่เนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ตื่นตีสามเนาะเพิ่นก็มาปลุกอัน ไปล้างถ้วยแล้วก็ ไปนึ่งข้าวไปเตรียมหั้นเตรียมนี่แพ็กข้าวปุ้นซีนข้าวปุ้นแหล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วก็ที่เหลือก็มีแต่รอแขกคนเพิ่นมาแล้วก็ย่ออาหารเพิ่นแล้วก็ พิธีผูกคอต่อแขนนั่นแหละเนาะตามประเพณีชาวลาวของเราแหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมบัด บัดแขกคนมาพุ่นเนาะพี่น้องบัดบัดฮอดอันพิธีเพิ่นก่อนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะที่เพิ่นจัดไว้รอแขกเนาะ มี อันนี้คือโถน้ำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง โถน้ำข้าวปุ้นแล้วก็ผัก ที่เราซีนไว้มื้อเช้าแหละเนาะแล้วก็ข้าวปุ้น พร้อมด้วยเหยื่อข้าวปุ้นส่วนผักอันนี้เพิ่นไว้กินกับลาบกับก้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ ถ้วยบ่วง จานกับบ่วงตะเกียบทิชชู่เนาะ มีเบียร์มีน้ำดื่มแล้วก็ น้ำอัดลมเนาะแต่ละโต๊ะสิจัดไว้เป็นชุดเป็นชุดนะ นี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่แขกคนก็ยังบ่ได้มาเนาะจักหน่อยพู้จักหน่อยน่าสิหลายอยู่ นี่ก็ มีแต่ญาติพี่น้องกันเองเพิ่นก็มาก่อนเนาะส่วนคนอื่นเพิ่นยังบ่ทันได้มาพี่น้อง บ่าวจอนใส่หมวกสงอกอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิผูกแขนน้อยเจ้าบ่าวเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าผูกแขนแล้วก็ เพิ่นก็สิแห่ไปเรือนเจ้าสาวเนาะแล้วก็ไปผูกแขนอยู่พู้นอีกทีหนึ่งเนาะแต่อยู่นี่น่ะสิมีแต่เจ้าบ่าวผู้เดียวก่อนเนาะ แต่พอผูกแขนน้อยแล้วแล้วก็แห่ไปเรือนเจ้าสาวแล้วก็ไปผูกอยู่พู้นอีกทีหนึ่งหั้นนะพี่น้อง เจ้าสาวก็สิรออยู่เรือนพู้นเนาะ นี่เนาะ อ่าสิเป็น พาขวัญของเพิ่น อันนี้สิเป็นอัน เจ้าบ่าวปลอมหรือว่าเพื่อนเจ้าบ่าวหั้นแหละพี่น้อง เนาะ ไปผูกแขนที่ผูกแขน ไปผูกแขนอยู่คุณบ่อนเดียว อันนี้เพิ่นสิผูกแขนน้อยก่อนพี่น้อง บัด บัดไปเฮือนเจ้าสาวพุ่นแล้วคนสิหลายเนาะเพราะว่าคนสองบ่อนไปรวมอยู่บ่อนเดียวกันบัดนี้เพิ่นก็สิแห่เคยไปพุ่นพี่น้องข้อยก็สิไปนำเพิ่นเนาะ เจ้าบ่าวเสื้อสีแดงเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นก็กำลังสิผูกแขน ตอนนี้อัน เวลาผูกแขนเฮ็ดพิธีเพิ่นก็ปิดตู้ไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องผูกแขนแล้วเพิ่นก็เปิดตู้ต่อเนาะ เปิดเครื่องเสียงอะนะพี่น้อง
ใจชมใจช่างห้างใจแปลงได้บาทนี้ฮะ ให้เปลี่ยนจิตเก่าใจหลังแล้วบาทนี้ฮะ ช่างลูกปุ๊บใจ มาละ
อันนี้สิเป็นเจ้าบ่าวปลอมพี่น้องหรือว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเนาะ ข้อยก็ยังบ่เคยเห็นเจ้าสาวว่าเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เลยสิไปเบิ่งพี่น้อง ว่าเจ้าสาวหน้าเป็นจั่งใดหน้าตาเป็นจั่งใดเฮือนก็บ่ได้ไกลกันเนาะใกล้ๆกันนึง โอเคเนาะพี่น้องวันนี้พาเบิ่งตอนเพิ่นแห่ไปเฮือนเจ้าสาวเนาะ
บ่ได้ลืมครอบครัวเฮือนซาน
นี่สิเป็นเจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง
เรื่องเวียกงานยังจำได้
เฮือนเจ้าสาวสิอยู่ทางพู้นเนาะพี่น้อง
เมียเอ้ยเมีย
หนักพี่น้อง
ใจคน
เพราะว่าเขาบ่ให้ผู้ชายยกให้ให้อันสะใภ้เป็นคนยกเนาะอันนี้คือสะใภ้สามคนเมียอาวแล้วก็แม่ของข้อยเนาะพี่น้อง มาเด้เนาะ แห่เคยแล้วพี่น้อง น่าสิเป็นเจ้าบ่าวเนาะ อันนี้สิเป็นพ่อเฒ่าของข้อยเลย งานดองบ่ได้รอตอนใดพี่น้องรอแต่ตอนแห่เคยมันม่วนดีเนาะ โอ้ยประตูเงินประตูทองเพิ่นพี่น้อง ไม่ มักยาวหนึ่งเนาะ ม่วนตอนแห่เคยแหละพี่น้องเอ้ย ป้า <laughs> ประตูมันจะแบบเต็มลำซาบอยู่ มีเงินจ่ายบ่บัดนี้พี่น้อง เต็มลำซาบอยู่เนาะ
จะบ้าปอบไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้
เป็นเจ้าบ่าวปลอมเนาะ อันนี้จะเป็นบทเพื่อนเจ้าสาวเนาะพี่น้อง บ้านเดียวกันเพื่อนเพื่อนบ่ได้ไกลกันพี่น้องเพื่อนใกล้ๆกันหนึ่งเนาะ ค่ะเบิ่งเจ้าสาวเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเป็นอะไรเนาะข่อยก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ อาจสิบ่ได้เว้าหยังหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเสียงดังบ่ค่อยได้ยินเนาะ ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นก็ เฮียงพาควันแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ แห่เข้ามาในเฮือนเจ้าสาวแล้วเนาะ แต่ก็ บ่ได้เห็นหน้าปานใดเนาะบังหน่อย น่ะเป็นพาขวัญของเพิ่น เพิ่นเพิ่นกำลังสิอั่นเฮ็ดพิธีเนาะ พิธีบาสีสู่ขวัญแล้วพี่น้อง ตามประเพณีฮีตของประเพณีลาวแหละเนาะ ส่วนมากฝั่งลาวสิแต่งเป็นแนวนี้เนาะมีพาขวัญ แล้วก็ คู่บ่าวสาวกับส่วนเจ้าสาวสิเก้าเป็นแนวนี้เนาะ ก็ปิดตู้ซะก่อนพี่น้องเพราะว่าย้านบ่ได้ยินเสียงอั่น สู่ขวัญเนาะ เป็นเจ้าสาว เจ้าบ่าวเจ้าสาวปลอมอยู่ฝั่งนั่นเนาะ ผิดเจ้าสาวไป อันนี้จะเป็นคู่จริงคู่นั้นจะเป็นคู่ปลอมเนาะ ที่ฝั่งลาวส่วนมากสิมีแบบว่าถ้าแต่งงานสิมีคู่จริงแล้วก็คู่ปลอม ก็มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวปลอมอีกคู่หนึ่งเนาะ อันนี้คือเรือนเจ้าสาวของเพิ่นพี่น้อง คนก็เต็ม เพิ่นก็สิจุดเทียนเนาะ พาขวัญเพิ่นก็สูงสูงเนาะพี่น้อง พิธีของเพิ่นคือแบบให้ให้ยกมือขึ้นเหนือหัวเนาะยกมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็ แนมเบิ่งแสงเทียนเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งแสงเทียนของ ในพาขวัญของอันแต่ละคนนั่นแหละสมมุติว่าเจ้าบ่าวก็แนม แสงเทียนในบ่อนยอดพาขวัญของเจ้าบ่าวเนาะอันนี้แสงเทียนพี่น้อง แล้วก็ยกมือขึ้นสูงๆเหนือหัวเหนือหน้าผากนิดหนึ่งเนาะ พิธีเพิ่น บ่ได้เห็นหน้าเจ้าสาวปานใดเนาะพี่น้องคนหลายเข้าไปถ่ายใกล้ๆบ่ได้เนาะ เพิ่นกำลังบาสีสู่ขวัญพี่น้อง เอาทองมาซบให้ลูกไผ่พี่น้อง แม่ย่าเอาทองซบซบ ซบเข้าคอลูกไผ่เนาะ หลังจากที่ผูกคอต่อแขนแล้วก็มานั่งกินอาหารอยู่เฮือนเจ้าสาวเนาะพี่น้อง มีแต่ญาติพี่น้องแหละเนาะ แล้วพิธีแล้วก็นั่งกินกินแล้วจากเมื่อไฟเมื่อมันพี่น้อง อันนี้เป็นอาวของข่อยพี่น้อง
มามามาแล้วกับพาเมื่อเอาไป
พ่อเฒ่ากับหลานเคย บ่าวจอนเอิ้นแล้วว่าพ่อเฒ่า ว่าเราเป็นน้องพ่อข่อยเนาะ แล้ว ถูกแล้วแล้ว
แขนลูกแขนหลานนะ
หืม
แขนหมู่แขนคู่วะ อ้าวอ้าวอ้าว ไปผูกแล้วเราใส่โอเลยก็ได้ เออ
เพื่อนเจ้าสาวเพิ่นก็จัดคือดิคือกันกับเพื่อนเจ้าบ่าวแหล้วเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้สะพอนก็ขอจบคลิปไว้ทำนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งสะพอนเด้อพี่น้อง อาจสิบ่ได้ยินปานใดเด้อ พบพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ที่เข้ามาให้กำลังใจสะพอนเนาะขอตัวลาไปเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้อง